สวีดาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมในรายการ แบงค์รถเกมเมอร์วันนี้ก็จะมาประกาศ 50 ซับครับกิจกรรม 50 ซับครับอ๋อก็จะแจกของรางวัลครับ ใครที่เป็นผู้โชคดีก็ ไม่รู้ครับ <laughs> เพิ่งจะมาประกาศครับก็จะมาประกาศว่า ใครที่เป็นผู้โชคดีครับก็คือหมายถึงว่าจะเลือกสุ่มนะครับเลือกสุ่มแค่2คนครับ ถ้าใครได้ก็ไปฟังกันเลยว่าได้อะไรกันนะมาไปเลย ก็จะได้ บัตรทู52ใบครับเอ้ยบัตรทู50คนละใบครับมา ก็แล้วก็มัดคอตอีก2ตัวครับคนละ2ตัวครับ ถึงว่าโชคดีนะแล้วก็ skin ครับ skin 3D 4D ครับก็ให้แค่3อย่างพอครับ ส่วนใครที่โชคดีก็อยากได้ก็เม้นในใต้คลิปว่าเม้นอยากได้ครับก็จะเลือกสุ่มแค่2คนนะครับผู้โชคดีก็จะประกาศในคลิปหน้าครับมาคลิปนี้ก็ขอ ตัวลากันไปก่อนนะครับใครที่ชอบไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ ถ้าร้อย Subscribe นี่ก็จะแจกของเหมือนกันครับแต่ว่าจะแจกเยอะกว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่า Subscribe ผมลดครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนอาจจะชอบผมหรือไม่ชอบครับ หรือว่าติดใจตรงไหนก็ถ้าบกพร่องที่ผมบกพร่องตรงไหนก็บอกมาได้เลยครับ ไม่ต้องมาเลิกติดตามขนาดนี้หรอกครับ <laughs> ก็ผมจะแจกของรางวัลที่พูดไปครับก็จะมีบัตรทู50ใบคนละใบครับมา แล้วก็มัดคอตอีก2ตัวคนละ2ตัวครับมาแล้วก็ skin 3D 4D ครับมาผู้ที่โชคดีก็จะประกาศในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อมีรางวัลต่อไปในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย